สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราไม่ได้จะเล่าเรื่องผีค่ะ แต่เราจะพาไปเจอกับกองทัพผีจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนชื่อหนัง Netflix ใช่ไหมครับ แต่นี่คือหน่วยลับจริง ๆ ของกองทัพอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ชื่อว่า Ghost Army หรือหน่วยรบพิเศษกองบัญชาการที่ 23
ขอเดาต้องเป็นหน่วยคอมมานโดลับฝีมือเฉียบใช่ไหมคะ
ผิดครับ หน่วยนี้ไม่ได้มาจากเวสต์พอยต์แต่มาจากโรงเรียนศิลปะ
ฮะ
จริงครับ กองทัพสหรัฐไปเกณฑ์ศิลปินมาจากคูเปอร์ยูเนียนพรัตบริษัทโฆษณา ไปจนถึงดีไซเนอร์ เข้ามาร่วมทีม เพราะพวกเขาต้องการคนที่หลอกเก่งแบบมีสไตล์
หลอกในที่นี้คือใช้รถถังปลอมกับเสียงปลอมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า คลังแสงแห่งภาพลวงตา หรือ Multimedia Tactical Deception มีทั้งหมด 4 อย่างหลักๆ เลยครับ 1. กลลวงทางสายตา รถถังเป่าลม
อันนี้คือไฮไลท์ใช่ไหมคะ รถถังที่ทำจากยาง
ใช่ครับ